บริษัทไปรษณีย์ไทยร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทราจัดทำดวงตราไปรษณียากรที่ระลึก 200 ปีชาตกาลพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร ภายหลังจากที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศรับรองให้พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร เป็นบุคคลดีเด่นด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ประจำปี 2565 ปี 2565 ยังเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลอง ประกาศเกียรติคุณ และเชิดชูเกียรติ ครบ 200 ปีชาตกาลของท่านอีกด้วย บริษัทไปรษณีย์ไทยได้ร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทราผลิตดวงตราไปรษณียากรเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร 2 ชุดด้วยกัน
ทางไปรษณีย์ไทยนะครับได้มีโอกาส ร่วมกับทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในการจัดทำสแตมป์ที่ระลึกนะครับ ในครั้งนี้ได้มีการจัดทำไว้2รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็เป็นสแตมป์ที่ระลึกนะครับ ชุดหนึ่งนะครับก็จะมี4ดวงตราไปรษณียากร ในนั้นนะครับดวงละมูลค่า3บาทนะครับ จำนวนที่ผลิตนะครับทั้งหมด 50,000 ชุดนะครับ โดยที่ท่านที่สนใจสามารถที่จะสั่งจองได้ ทางลิงก์ของ ทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับใน Google Form นะครับ สามารถสั่งจองได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ สิ้นสุด 30 มิถุนายน 2565 ในราคาชุดละ 15 บาทนะครับท่านสามารถชำระ ผ่านทางลิงก์ได้เลยนะครับจะมีรายละเอียดของธนาคาร กรุงไทยนะครับสาขาฉะเชิงเทราที่จะเป็นบัญชีเงินเข้ากับทางจังหวัดโดยตรงนะครับโดยเมื่อท่านจองแล้วท่านจะสามารถได้รับสแตมป์ที่ระลึกครั้งนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคม โดยทางไปรษณีย์ไทยจะส่งให้ท่านถึงบ้านนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุด ทั่วไปนะครับสำหรับประชาชนที่ จะส่งสิ่งของนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อที่ไปรษณีย์ ทั่วประเทศนะครับสามารถซื้อที่ไปรษณีย์ได้ทุกแห่ง Walk in เข้าไปซื้อโดยที่ท่านจะสามารถได้ในรูปแบบของแผ่นหนึ่งมี10ดวงนะครับหรือจะซื้อเฉพาะดวงละ3บาทอันนี้เราสามารถแยกขายได้นะครับ ตรงนี้เราจะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ
สำหรับภาพพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร ที่ปรากฏในดวงตราไปรษณียากร ได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์ศิลปวัฒนธรรมและท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และหากต้องการติดตามข่าวสารข้อมูล พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูรนะคะ